สนับสนุนโดย กลาซูลิต สีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ
เดินไปเดินมามาเจอหมอโดมอีกแล้วนะครับตอนนี้
ครับผมสวัสดีเป็นทางการอีกทีพี่จอนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับก็เลย
นี่สมุนมือขวาผมครับใจโกะสโลจิต
สวัสดีครับใจโกะเท่มากเลยอ่ะ
ใช่ไหมครับนี่ทำผมเลียนแบบพี่จอนเลยนะ
จริงเหรอ เปรี้ยวเปรี้ยวเฟี้ยวง้อเลย
เดี๋ยวงอเลย
นครปฐมเขาเป็นอย่างนี้กันเหรอ
ประมาณนี้ครับพี่ลูกลังเยอะ
โอเคโอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ครับ โรงงานวันนี้ต้องบอกว่า ผมเนี่ยมาเพราะพี่จอนนะ เพราะผมเห็นข่าวสารอย่างที่พี่จอนแชร์ลงมาในเพจตลาดนัดรถนิยม
ใช่ ใช่
ใครใครค้ารถค้าใครให้ค้ารถขาย
ใช่
มี รูปภาพใบงานอยู่เราเลยรู้เฮ้ยงานนี้ไม่พลาดยังไงต้องมา
ครับผม
ก็สุดท้ายต้องขอขอบคุณบริษัทสังกะสี
ตาสามมงกุฎ
ตาสามมงกุฎด้วยนะครับซึ่งเอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเราชาว
ใช่ใช่ ใช่ครับ
Retro Club
อ่าฮะ
ต่างๆได้มารวมตัวกันที่นี่
สวยมาก
แล้ววันนี้อ่านรายการไปด้วยของ Speed Talk เป็นสกู๊ป
ก็เนี่ยเราก็เล่นกันสองคนเนี่ยฝั่งนี้ก็ของหมอโดมฝั่งนี้ก็ของสปีดทอล์ก
เป็นรายการซ้อนรายการไหนๆจะปิดรายการแล้วสนุกกันไปพี่
เราอยู่ช่องเดียวกันเออ
ครับผม อ่ะพี่
ตัวเองอยากคุยบ้างออกกล้องออกกล้อง
อยากคุยป่ะ
สวัสดีครับชื่อใจโกสโลจิตครับ
สวัสดีชาว Speed Talk ด้วย
สวัสดีชาวสปีดทอล์กด้วยครับ
ครับผมอ่ะถ้าโทรศัพท์โทรไม่ติดมันจะร้องว่า
แค่นี้ มันจะร้องว่าเลขหมายนี้งดให้บริการชั่วคราวตอนนั้นมันอยู่ดอยคลียางมาต่อยค่ะ
โอ้โห เป็นไงนี่ตัวนี้ใช้ได้ไหมตัวนี้
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวดูดมากเลยดูดมากเลยเออดูดมากเลยโอเค
ดูดมากดูดมาก เมื่อเช้ามา2 เม็ดแล้วนะครับโอเครอเล่น
เออ
อ่ะพี่สรุปงานในครั้งเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเขาจะมีประกวดมิส
มีประกวดสาวสวยอะไรมิส
ครับ
Retro
ครับผม
เห็นบอกว่ามีเงินรางวัลด้วยมีสาวมาประมาณ9คน
ครับ
แล้วก็ต้องให้บรรดาเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อสติ๊กเกอร์มาแปะด้วยแล้วก็มีกรรมการที่เป็นกรรมการคนกลางด้วย ก็เดี๋ยวลองดูกันว่ามันสวยขนาดไหน
เมื่อกี้ไม่ได้เชียร์ใครออกนอกหน้านะครับเพราะว่าเจโกะไปควงหมายเลข2มาละ
ฮะ เหรอ
หมายเลข2จากชลบุรี
เหรอครับ
คนนี้ใช้ได้ตัวสูงเลยสูงยาวเข่าดี
เป็นผู้ชายอะครับ
บลักกัก
โอเค
หลังจากมีประกวดแล้วจะมีดนตรีมีอะไรไหมครับพี่
มีก็เห็นบอกว่าจะมีเกมการเล่นมากมายให้กับบรรดาเพื่อนๆชาว Retro เขาได้มาเล่นกันก็พูดง่ายคือของแจกอาบาน
ครับผม
มาก็ฟรีได้ของแจกได้กงได้กินอีก happy เนาะ
ส่วนวันนี้ Speed Talk มาเก็บสกู๊ปอะไรบ้างพี่
สกู๊ปพิเศษเนี่ยก็คือมาถ่ายทำว่าเฮ้ยทำไมรถบ้านเรามันมีรถแบบนี้ด้วยหรือ
ครับ
รถที่สวยๆขนาดที่ว่าบางคันเนี่ยออกมาแบบสภาพเหมือนใหม่ก็มี
เหมือน
เหมือนใหม่เลย
ของออกจากศูนย์เลยพี่
หรือว่าบางคันเนี่ยเฮ้ยรถเก่าๆแบบเนี้ยเขาแต่งสไตล์นี้ได้ก็มี เผื่อคนที่แบบว่าดูแต่รายการแบบซ้ำซากจำเจทุกวันจะได้มาดูแบบนี้บ้าง
เบื่อ ซึ่งวันนี้ผมเห็นอะไรอย่างหนึ่งว่าผมว่า retro car เนี่ยมันคือวัฒนธรรมนะพี่
ครับ
มันคือวัฒนธรรมของญี่ปุ่น
อืม
ที่ผูกพันกับคนไทย
ครับ
มาช้านานในยุคหนึ่งที่รถญี่ปุ่นเริ่มเข้ามา
อืม
แล้วเริ่มมีกระแสนิยมราคาถูก
ครับ อืม
สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันจริงได้
ครับ
ซึ่งรถพวกนี้มันก็อยู่ในยุคของเรายุคต้นๆยุคของคุณพ่อคุณแม่
โตโยต้า KE 20
ที่เคยใช้กันอยู่
ครับผม
ซึ่งบางคัน แต่งซะจนจำไม่ได้เลย
อืม
หรือบางคันก็อนุรักษ์จนขนาดที่เราคิดว่าเฮ้ย มัน original แท้ๆมากๆเลย
ใช
ทุ่ง่ที่สวยงามแล้วเราเดินดูเนี่ยได้เห็นบรรยากาศต่างๆคลับต่างๆที่มารวมตัวกันแล้วมิตรภาพความเป็นกันเองของทุกคน
ครับ อือฮึ
ซึ่งอันนี้นับถือเลยยอมรับปรบมือให้ดังๆเลยครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับนะครับ
สวัสดีครับรายการรถนิยมและก็รายการ
Speed Talk
ขอลาคุณผู้ชมเองวันนี้ครับวันนี้ปิดพร้อมกันเลย
ไอผมยังไม่ปิดหรอก
แต่ผมว่าผมจะไปก่อนผมก็เลยต้องมาตามหาพี่จอน
ไปเถอะ ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีอะไรอีกเยอะ
โอเค โอเคเดี๋ยวฝากไว้ด้วยเดี๋ยวยังไงภาพบรรยากาศครั้งนี้ติดตามได้ในรายการ
นะ
Speed Talk ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมก็ on air เมื่อไหร่พี่
น่าจะประมาณสงกรานต์ประมาณเนี้ย
อ๋อโอเค
ใกล้เคียงกันแหละ
ยังไงวันนี้รายการรถนิยมรายการวาไรตี้รถคลาสสิกแนวใหม่ครั้งแรกในสยามประเทศ ผมหมอโดมรถนิยมและ
ใจโกสโรจิต
ผมต้องลาคุณผู้ชมเองนี้ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางของรายการนะครับแฟนเพจรถนิยมนะครับไปกดไลค์ไปดูความเคลื่อนไหวของเราได้แล้วก็จะมีกลุ่ม
นิยมด้วย
ตลาดนัดรถนิยมยังไงครับ
ใครใครค้ารถค้าใครใครค้ารถอุ้ยเราดีพูดถูก
พูดถูก
เป็นหาอะไรซื้อรถขายของทุกอย่าง
ครับผม แล้วก็ติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ไหนครับ
YouTube ครับผมพิมพ์รถนิยมเว้นวรรคกาลาดเจอเลย
ครับผมเดี๋ยวขออีกทีครับถ้าโทรศัพท์โทรไม่ติดมันจะร้องว่า
ตอนน้องมาอยู่ดอยกีแจ้งมาต่อย
โอเคสำหรับนี้ครับรถนิยมรายการวาไรตี้รถคลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศคงต้องลาไปแล้วครับไปกับผมใจโกสโลจิตแล้วก็พี่จอนครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
สนุกมาก Retro Meeting และที่เราไปที่งาน Retro Meeting นะครับก็ได้เห็นภาพบรรยากาศของงานกันไปพอสมควรแล้วดูในรายการไปโหสนุกสนานมากคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเห็นรถมากมายหลายสายพันธุ์ ของทั้งญี่ปุ่นมีของฝั่งยุโรปมีของอะไรด้วยก็ตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็ ผมว่าเดี๋ยวนี้มีไอเดียอะไรแปลกๆเกี่ยวกับการเล่นรถ Retro พวกนี้เยอะแล้วก็จะมีอู่มีสำนัก ที่เขา modify รถ ประเภทแบบเนี้ย ซึ่งทำออกมาได้ดี มากๆเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่ใครที่อยากเล่นรถเก่าชื่นชอบรถคลาสสิกชื่นชอบรถ อะไรที่เป็นประมาณแบบเนี้ย แล้วมีงบประมาณที่ไม่ต้องมากสามารถพอเล่นกันได้แล้วก็มาใช้งานในชีวิตประจำวันจริงได้แนะนำเลยนะครับเลือกเล่นเอาสำหรับรถ Retro เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของพวกเราชาวรถนิยม เดี๋ยวมาต่อกันที่หลังจากไปงานมาแล้วนะครับเราก็ เกิดอาการคันไม้คันมือนะครับอยากที่จะ modify รถลาอะไรต่างๆของเรา ก็นี่นะครับเอาเปิด เว็บให้ดูกันเลย นี่ก็จะมีอันแรกเลยนะครับเป็นของตลาดนัดรถนิยมนะครับของพวกเรา ตลาดเสรีพูดคุยซื้อขายแลกเปลี่ยนรถและอะไหล่รวมถึงสินค้าที่เกี่ยวข้องกับรถทุกชนิดของพวกเราชาวรถนิยมนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับเข้าไปใน Facebook แล้วก็กดเข้ามาในกลุ่มนะครับตอนนี้อัปเดตสมาชิกล่าสุดเนี่ยมีประมาณเกือบ 50,000 คน โอ้โหซึ่งถือว่าได้รับการตอบรับในช่วงระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับที่ดูสำคัญในเนี้ยวันนี้ไปสะดุดอยู่คันหนึ่งคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวเปิดนี่ครับเจอหน้าจอมา เป็นรถ นี่นะครับนี่ Toyota Crown นี่ตัวนี้นะครับสวยเลย เนี่ยตัวนี้อยากเอามาทำในรายการนั้นแล้ว เป็นตัวนี้เป็น MS 133นะครับนี่ อยากทำ feel เป็นแท็กซี่ญี่ปุ่น นะครับแต่งเป็น VIP เล็กๆนะครับเป็น ออกแนวแบบภูมิฐานเทียบได้ว่าเป็นเบนซ์ญี่ปุ่นขับนิ่มๆสบายๆอันนี้ อีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งของเราก็เล็งๆไว้แล้วก็จะมี ในส่วนของเว็บที่มีอยู่แล้วทั่วๆไปนะครับทั้งตลาดรถ Truck to Hand Deal Fit หรือว่าอะไรต่างๆก็จะมีรถมากมายหลายอย่างให้เราเลือกกันวิธีการเลือกก็ไม่ยาก กำหนดจำนวนงบก่อน สมมุติว่าอย่างนี้นะครับ เรามีงบ ในการซื้อ ราคาไม่เกิน 100,000 บาทอย่างนี้ กดดู ในราคานี้มันจะมีรถอะไรบ้างที่เล่นได้เป็นรถเก่านะครับมันก็จะมีให้เลือกตอนนี้ ถึงรอบของรถนิยมกาลาซีซั่นใหม่แล้วก็ มาหารถกันนะครับมาเลือกดูคร่าวๆกันแนะนำกันว่ามีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ มันคงยังไม่ตื่นเต้นเท่ากับการไปหารถจริงๆเดี๋ยวระหว่างที่รอใจโกะยังไม่ฟื้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่า สถานที่อะไรต่างๆที่มันอยู่ในละแวกที่สตูอยู่เนี่ยมันมีรถ Retro มันมีอะไรที่มันยังพอหาได้อยู่นะครับเดี๋ยวลองไปเลือก ไปเอามาเล่นกันดูเดี๋ยวไม่เสียเวลา พักกันแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวออกไป ลุยบริเวณด้านนอกดีกว่าว่าไปหาดูรถหาดูอะไรมาเล่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ก่อนจะปิดท้ายในส่วนของงาน Retro Meeting นะครับที่เราไปดูกันมา คันไม้คันมืออยากเอารถมาทำในรายการนะครับ ชิ ไปไหม ไปป่ะนอนนอนอ่ะนอนนอนนอน ไปผมยานะเนี่ยเราเนี่ย พูดแล้วเราก็ออกเดินทางกันเลยนะครับ เป้าหมายเราอยู่ที่ ยังคาใจอยู่ นะครับ กลุ่มตลาดนัดรถนิยม สวัสดีครับ ครับผมดูจากใน กลุ่มตลาดนัดรถนิยมอะครับที่ลงขายไอ้รถโตโยต้าคาวอะครับเครื่อง 1G เกียร์ออโต้ครับ ไม่ทราบขายไปหรือยังครับ อ๋อครับผมครับครับยังอยู่เหรอครับ ครับไม่ทราบรถอยู่แถวไหนอะครับที่เขียนพุทธมณฑลสาย 2อะครับ จากสมาคม ชาวปากใต้เลยไป เจอปั๊มปตท.กับแมคโดนัลล์ ครับผมเลยมาอีกนิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยใช่ไหมครับ ครับผมได้ครับครับผมครับผมกำลังออกจากนครปฐมครับเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปคุยราคาที่นู่นแล้วกันโอเคได้ครับผมครับขอบคุณครับ ไปดูตัวจริงกันดีกว่า ว่าหน้าตาเป็นไง ก่อนอื่นเลยเวลาเล่นรถพวกเนี้ยทุกครั้งนะครับคุณผู้ชม ผม จะมีอย่างอื่นที่มักจะเก็บไว้เสมอเลย ผมเห็นกระจกตัวนี้นะครับนี่ ให้ดูนี่ ลงขายไว้นะครับเป็นกระจก ติดข้างแก้มลักษณะแบบนี้เลยคุณผู้ชมเราเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับน่าสนใจ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวโทรอีกรอบหนึ่ง ว่าถ้าอันนี้ยังอยู่ปั๊บแมทกันเมื่อไหร่ปั๊บเดี๋ยวดูล้อสวยๆสักชุดหนึ่งรับรอง คราวนี้ได้เป็น ยากุซ่าญี่ปุ่นแบบเต็มรูปแบบ นะรีบขับหน่อยนะไป <laughs> นี่ก็เป็นอีกที่นึงนะครับที่เรามักจะมากันบ่อยๆนี่ด้านนี้นะครับ DS Car นี่ครับพี่แดง มีรถ Retro จอดอยู่เยอะ แต่ว่าพรุ่งนี้ มีอยู่ฝูงหนึ่งเป็นฝูงเทเลก้าแต่ว่าราคาสูงนิดนึง อันนี้เราคงเว้นวรรคไว้สักนิดนึงเดี๋ยวไปเลือกตัวใหม่ๆ ที่ราคามันพอเล่นได้ดีกว่า ไปต่อ เจอไฟแดงแรกแล้วผมเลี้ยวซ้ายแล้วไปไหนต่อครับ หมู่บ้านกอบแก้วใช่ไหมครับ กอบแก้วหนึ่งอยู่ซ้ายมือ ครับผม ได้ครับแล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับ เข้ามาซอย5เหรอครับ อ๋อโอเค ได้ครับผมครับครับ เฮ้ย ตรงนี้นี่จำได้มีเชียงกงอยู่เคยมา อ๋อมีป้าย มาซอย สีน้ำเงินเหรอ วะวะ โอเคไปจอด ยังมี เค้าโครงของ ร่องรอย การชำรุด อะไรกันบ้างครับตามสภาพในราคาประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดอีกทีนึงเดี๋ยวว่ากัน อย่างเงี้ยมันไม่มีพัดลมนั่ง ไม่มีพัดลมช่วย ในการได้ ชมแล้วก็ได้ดูรถแล้ว ทีนี้ปัญหามันติดตรงที่ว่า เครื่อง จริงๆแล้วเราอยากได้พื้นฐานที่เครื่องเป็น 1J ธรรมชาติแต่นี่เปลี่ยนเป็น 1G ละ แล้วก็สภาพรถก็ค่อนข้างโอเคกับราคานะครับแต่ว่ามันยังมีอะไหล่พวกกระจุกกระจิกเช่นภายในหรือว่าอะไรพวกเนี้ย ซึ่งเราเชื่อว่า ถ้าเล่นคลาวรุ่นอย่างเงี้ย เราต้องเล่นที่อะไหล่พวกนี้มันครบหน่อยเพราะว่าถ้าอะไรมันขาดไป มันคงต้องใช้เวลาในการตาม สักระยะหนึ่งแต่ถ้ามีคนจะซื้อไปเล่นหรือว่าไปขับใช้หรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าคุ้มนะอันเนี้ยแต่ทีเนี้ย เราต้องเอามาเล่นเรามาทำในรายการทีนี้ปัญหามันก็เลยอยู่ที่ว่า ระยะเวลาในการทำนะครับเราก็ต้องใช้กันพอสมควรซึ่งเราดูแล้วโอ้โหคันนี้ น่าจะใช้เวลานิดนึงนะครับก็ ข้ามไปนะครับแต่รถเขาโอเคนะว่างใครว่างใครอยากโดนก็มาดูกันได้ที่นี่นะครับพุทธมณฑลสาย2ครับผมอ่ะไป วันนี้ ไหนๆใจโกะไม่มาแล้วมาดูรถกันแล้วเดี๋ยว กลับไปที่สตูกันดีกว่าครับ